สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวชุมพรดูงานปักกิ่งชูจีนโมเดลพัฒนาการท่องเที่ยวไทย สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวชุมพร นำคณะศึกษาดูงานด้านการท่องเที่ยวณกรุงปักกิ่งประเทศจีนเพื่อเรียนรู้และนำแนวทางการพัฒนามาประยุกต์ใช้กับจังหวัดชุมพรโดยมุ่งเน้นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ยกระดับการบริการและสร้างรายได้ให้กับชุมชน จีนผู้นำด้านการท่องเที่ยวโลกสร้าง GDP โตด้วย 8 กลยุทธ์หลัก จากการศึกษาดูงานคณะพบว่าประเทศจีนประสบความสำเร็จในการพัฒนาภาคการท่องเที่ยวอย่างก้าวกระโดด มีปัจจัยสำคัญดังนี้ 1. ทัศนียภาพสวยงาม การนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินช่วยเพิ่มความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย 2. ห้องน้ำสาธารณะเพียงพอ รองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากได้อย่างสะดวกสบาย 3. พลังงานสะอาด ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเรือไฟฟ้าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 4. พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง มีการซ่อมบำรุงบูรณะและปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวให้มีความน่าสนใจ 5. สร้างสตอรี่ดึงดูดนักท่องเที่ยว นำเสนอเรื่องราวตำนานประวัติศาสตร์เชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวเช่นสามก๊กอวตารซูสีไทเฮามังกรหยก 6. ส่งเสริมถนนคนเดิน อนุรักษ์วัฒนธรรมและสร้างรายได้ให้กับชุมชน 7. ความสำคัญของการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวเป็นรายได้หลัก ขับเคลื่อน GDP ของประเทศ 8. เทคโนโลยี AI เช่นการใช้ QR Code ให้ข้อมูลการสแกนพาสปอร์ตช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ชุมพรพร้อมพัฒนาสู่เมืองท่องเที่ยวยั่งยืน สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวชุมพรเล็งเห็นถึงศักยภาพของจังหวัดโดยเฉพาะ ชุมชนบ้านปากน้ำเก่า และชุมชนตลาดเก่าบ้านบ่อคา สามารถพัฒนาเป็นถนนคนเดินเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับชุมชน รวมถึงการนำเทคโนโลยี AI มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ และการบริการนักท่องเที่ยว การดูงานครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้และนำแนวทางการพัฒนามาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาจังหวัดชุมพรสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวยั่งยืน